ช่วงเจาะข่าวสนับสนุนโดยเครื่องเสียงเชอร์แมนตัวจริงพลังหนักแน่นชมรมเกษตรปลอดสารพิษในเครือ TGA Group
อร่อยอร่อย
เปรี้ยวมากเลย
นั่นน่ะที่เห็นไหมล่ะน้องยังเปรี้ยวเลย
โอ๊ยไม่ให้สองคนนี้กินแล้วเอาไปให้พี่กุ้งกินดีกว่า
เอาพูดแค่นี้งอน พ่อพูดแค่นี้งอนดูที่
ตามมาแล้ว พี่ลำโอรอด้วย
สวัสดีครับคุณผู้หญิงครับ อันนี้เป็นสินค้าจากชุมชนของเรานะครับสเปรย์คลายเส้นเป็นสินค้าขายดีเลยของชุมชนของเรานะครับเป็นสเปรย์คลายเส้นจากสมุนไพรนะครับ
แต่ถ้าอยากจะได้คนช่วยคลายใจล่ะคะ ต้องทำยังไงบ้าง
เลิกงอนแล้วโทรกลับมาหน่อยนะ ไม่รู้การดาเธอเคืองด้วยเรื่องอะไร
ป้อนได้สิคะ
เมื่อวานยังดีแล้วมาวันนี้เปลี่ยนไป
เฮ้ย
ด้วยเหตุอันใด
ขอโทษนะครับ
พี่ชายไม่รู้สักที เลิกงอนแล้วโทรกลับมาสักครั้ง ต่อหน้าลับหลังพี่ยังรักเธอคนดี จะเอาอะไร หามาให้เธอทั้งปีช่วยบอกหน่อยสิคนดีงอนกันเรื่องไร โทษใจ น้อยจัง ไม่ค่อยจะฟังตั้งท่าให้เป็นเรื่องใหญ่ นิดเดียวก็งอนเป็นเรื่องไป แล้วเมื่อไรเธอจะเย็นใจเสียที เลิกงอนแล้วโทรกลับมาให้รู้ ถ้าพี่เจ้าชู้ให้ครูอังคณามาตี จะรอเพียงเธอให้โทรมาดีๆไม่โทรวันนี้พี่จะไปตามถึงบ้านเลย
แต่ถ้าอยากจะได้คนช่วยคลายใจนะคะ ป้อนได้สิคะ
โทใจ น้อยจัง ไม่ค่อยจะฟังตั้งท่าให้เป็นเรื่องใหญ่ นิดเดียวก็งอนเป็นเรื่องไป แล้วเมื่อไรเธอจะเย็นใจเสียที เลิกงอนแล้วโทรกลับมาให้รู้ ถ้าพี่เจ้าชู้ให้ครูอังคณามาตี จะรอเพียงเธอให้โทรมาดีๆ ไม่โทรวันนี้พี่จะไปตามถึงบ้านเลยไม่โทรวันนี้พี่จะไปตามถึงบ้านเลยไม่โทรวันนี้พี่จะไปตามถึงบ้านเลย
เจาะข่าวช่วงนี้นะครับเรามาพูดคุยกับพระเอกลิเกและเป็นนักร้องลูกทุ่งขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศครับวันนี้ต้องบอกว่าเพลงของเขาเนี่ยนะครับเป็นเพลงที่สะดุดใจสะดุดหูของแฟนเพลงแต่ว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือเพลงของเขามักจะถูกแก้โดยน้องสาวและก็เขาไปร้องเพลงแก้ของน้องด้วยก็กลายเป็นผ้าพี่แก้น้องน้องแก้พี่ครับ
ค่ะถ้างั้นเราไปคุยกับแขกรับเชิญของเราวันนี้เลยแล้วกันนะคะพระเอกลิเกรูปหล่อนักร้องขวัญใจแม่ยกทั่วประเทศน้องกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ครับสวัสดีครับ
ับอะไรคะ
ตกลงแก้กันไปแก้กันมา
แก้อะไรอะคุณแก้กันไปแก้กันมา
เออ แก้กันไปแก้เพลง
แก้เพลง
อ๋อ
เออ
จริงๆมันก็สืบเนื่องมาตั้งแต่ลิเกแล้วครับ
อ่ะ
อืม
ลิเกคือผมได้เป็นพระเอกลิเก
อ่ะ
ตอนนั้นคู่กับน้าจิ้งหรีดน้องวิก็เริ่มโตๆขึ้นมาอะไร
อ่า อืม
เริ่ม
เงี้ย
อ่า
เป็นสาวละ
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นน้าหลีดวางมือ
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
น้องวิก็ขึ้นมาเป็นนางเอกแทนก็คือได้มาเล่นเป็นพระนางคู่กัน
พระนางคู่กัน
อ๋
ใช่ครับ
งี้
อ
เพื่อที่มันไม่เคอะเขินอะไรเงี้ยจะหอมจะกอดอะไรมาเล่นง่าย
อืม จะกอดอะไรอย่างงี้ได้เต็มที่
แล้วเวลากอดๆหอมๆกันเป็นไง
เขินว่ามี
ก็ ปกติ
ไม่จะกระดือยเหรอไม่จะกระดือยเหรอ
เหรอ
ไม่ครับ
แล้วน้องสาวเลิกใช่ไหมโอ้ยอะไรเงี้ยไม่จะกระดือยเลยเหรอ
ไม่เลย
น้องสาวเขินไหม
ไม่ก็ไม่เขิน
ไม่
มัน
อ๋อ
เขิน
เหมือนกับครอบครัวเราเนี่ย
เออแล้วเมื่อก่อนกับจิ้งหรีดอ่ะเขินไหมกับ
กับน้า
ก็ไม่เขินครับไม่เขินเหมือนกัน
จิ้งหรีด ไม่เขินเหมือนกัน
มันเหมือนกับว่าผมกันนะจิ้งหรีดเนี่ยโตมาพร้อมๆกัน
อ๋อเหรอ อ๋
อ่าฮะ
แล้วก็แบบตอนนั้นนอนกอดนอนกายเขาอยู่ตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยจน
อ อ๋อ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาบอกว่าเฮ้ยพระเอกนางเอกคู่นี้ผัวเมียกัน
อ๋อ
แต่เรายังเด็กอยู่เลยตอนนั้นเล่นยังตัวเตี้ยกันนหรีดเลยอะไรเงี้ยก็
เออ
อืม
มาเล่นคู่กัน
เออ
มันก็ไม่มีความเขิน
อ่า
ค่ะ
จนมาเป็นน้องวิ
กับวิ ก็
เออ
ก็เหมือนกันก็ไม่เขิน
ไม่เขิน แล้วถ้าเกิดกับน้องน้อยอ่ะ
อันนี้ต้องลองดูครับ
อย่าสิกุ้ง
เตรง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 
อย่านะถึงแม้ว่าพี่จะลั่นระฆังวิวาห์ไปแล้วแต่พี่ก็ยังเขินอยู่นะ
ท่านผู้ชมครับต่อไป รายการข่าวลูกทุ่งขอเสนอลิเกนะครับชวนหัวของเรานะครับเสนอเรื่องลิเกตอนผีผลักนะ
นะคะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
ใช่ครับ
ที่มาเป็นคู่กันงี้
ครับ
นะคะแล้วพูดถึงเพลงอะที่คุณท็อปพูดแก้กันไปแก้กันมานี่มันเริ่มจากไง
อืม แก้กันมาสองเพลงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับผมก็คือเพลงหลังจากที่ทำเพลงมาสักระยะหนึ่งก็มีเพลงเทพีบ้านไพร
โอ้โหดังมากเพลงเนี้ย
ที่แฟนๆได้ ชอบอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ตอนนั้นน้องวิก็ยังไม่ได้เป็นนักร้อง
อืม
เอาวิยังไม่มีงานเพลงเลย
ยังครับ ก็คือพยายามหาเพลงให้เข้ากันอยู่ว่าจะเอา
อืม
อ๋อ
เพลงอะไรดียังคิดไม่ออกอะไรครับก่อนที่จะมีสัญญาบ้านทุ่งด้วยซ้ำ
อือหือ ค่ะ
ครับ
ก็คือทำเทพีของใครออกมา
อ๋อก็
อื
เป็นเพลงแก้
ม
อืม
คือพูดในมุมของผู้หญิง
ค่ะ
อืม
คือเรามอบตำแหน่งเทพีบ้านไพรให้กับเขาไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนน้องน้องก็ขึ้นมาว่า จะให้เป็นเทพีของใครกันแน่
เออ
อ่า
ของเธอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็คือ
เออ อะไรเงี้ย
อืม
เป็นข้อคิดเป็นคำถามออกมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็เลยได้นวิมาร้องแก้
อ๋
อืมอันนี้คือ
ครับ
อ
จุดเริ่มต้นของเรื่องเพลง
ใช่ครับ
นะคะน้องร้องแก้พี่
อืม
แก้พี่ครับ
พี่
เออนะคะ
แต่ว่าตอนนี้มาพี่มาแก้น้องแล้วล่ะเพราะว่าน้องมีเพลงมาก่อนรอเพราะรัก
เออยัง
ครับผม
ดังมากๆเพลงนี้
ไง
คือผมได้ทำเพลงอีกซิงเกิลหนึ่งเพลงงอน
ค่ะ
อืม
ก็ ส่วนน้องวิก็เป็นเพลงรอเพราะรัก
เออ
อืม
น้องวิก็แบบมีกระแสที่ดีมาก
อืม
คนเปิดฟังกันทั่วประเทศ
อุ้ยเปิดกัน
เยอะ
ค่ะ
ครับ
มาก
จนทำมิวสิกวิดีโอแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ทางพี่หนุ่มมิเตอร์ครับเขาก็เลยคิดว่า นี่มันเป็นแง่มุมของผู้หญิงนะที่รอความรักจากผู้ชายคนที่รักเนี่ยรอมา
อืม
อืม
นานแสนนานจะ
อืม
นานขนาดไหนก็จะรอ
อืม
เขาก็เลยมีความคิดว่าถ้าเกิดเป็นมุมของผู้ชายบ้าง
ผู้ชายจะว่ายังไง
ผู้ชายจะว่ายังไง
เออ
กับผู้หญิงที่รอเราอยู่
อืม
ก็เลยบอกรักจงรอ
อืม
โอ
อ๋อ
้ เฮ้ยแต่ปกติเนี่ยคัดลิเกอ่ะพี่ก็เริ่มก่อนละ
ครับ
เออ
แล้วน้องก็ตามมาเพลงเทพีบรรพายอ่ะเราก็เราก่อนแล้วก็น้องก็ตามมาแต่ครั้งนี้เราไปตามน้องเนี่ยความรู้สึกมันเป็น
ครับ อ่ะฮะ
ยังไงเอ
ยังไงกุ้ง
<laughs> มันความรู้สึกผมธรรมดามากเลยนะ
อ
เออ
ไม่ได้คิดว่าต้องไปร้องเพลงแก้น้องไม่ใช่ความ
เออ
อืม
รู้สึกแบบว่า เรามันคู่กันอะ
เออ
ความรู้สึกผมนะเราคู่กัน
อืม
อืม
เป็นพระเอกนางเอกลิเกก็เล่นคู่กันโยนมุกโยนอะไรรับส่งกันตลอดจนมาเป็นเพลง
เออ อืม
ก็ผมว่าใครที่จะมาร้องคู่กับนวิก็ยังไม่เท่ากับผมความรู้สึกนะ
อืม อืม
ว่าเพราะมันใกล้กันมากอ่ะมันเป็น
อืม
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 พี่น้องที่ใกล้กันมาก
อืมสนิทสนมกันมาก
อืม นะ
ใช่ครับ
อืม
มาอัปเดตเรื่องราวของวงลิเกกันบ้างคณะลิเกนะวงเทวันเนี่ย
ครับผม
โอ้
กี่ปีแล้วตั้งแต่สมัยคุณพ่อมาเนี่ยนับมา
โอ้โหก็ถ้าอายุผมนะครับ <laughs> ก่อน
ฮะ
ก่อนก่อนดิต้องก่อนสิ
ก่อนเด็กเขา
เออ
ตั้งแต่พ่ออายุ17
โอ้โหเขาเรียกว่า
อุยตะ
ประมาณ
เป็นลิเกที่เก่าแก่อีกวงเลยนะฮะของอีกคณะหนึ่งของประเทศเลย
ใช่ครับใช่ครับ ก็
เออ
มันใช้ระยะเวลาแบบฟูมฟักมานานมากตั้งแต่
อืม
อืม
ไม่มีเวทีครับ
อ่าฮะ
ตั้งแต่รุ่นพ่อนี่เล่น
เล่นกับพื้นใช่ปะอะไรอย่างนี้เลยนะอ๋อ
บนกองฟาง ใช่เล่นบนกองฟางเอาฉากผ้าอะไรเงี้ยขึงเล่น
อะไรอย่างนี้
อืม
เวทีวัดอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
อืม
จนแบบสู้กันมาครับสู้กันมาจากรถขนของอะคันเดียว
อืม คันเดียว
รถอะไรคะรถ
รถสองแถว
สองแถว
แล้วสองแถว
คันเดียวมี ลำโพง
ทุกอย่างอยู่ในมันเออ
ฉาก เครื่องดนตรี
เออ
อืม
พระเอกนางเอกลิเกอยู่
ก็
อัด
ในนั้น
อัดกันอยู่นั่นน่ะ
กันอยู่เนี่ยเป็นปลากระป๋องเลย
อัดอยู่ในคันเดียว
อ๋อ
แต่เขาบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยลิเก วงเทวันเนี่ยโอ้โหเขาพัฒนาสุดๆอะเป็นแนวหน้าเลยอะ
ฮะ เขาบอกว่าคุณกุ้งนี่แบบว่าเทหมดหน้าตักเลยเหรอเป็นแบบว่าไม่รู้กี่ล้านเลยเหรอ
โอ้โห ก็สู้ครับ
เนรมิตเวทีฉากแสงสีเสียงเนี่ย
คือ เราอยากให้มันทันสมัยกับการแสดงเพราะเราก็เปลี่ยนแปลงกันทุกปีอยู่แล้วแต่
อืม อ่า
อือหือ
ปีเมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่แล้วก็เริ่มใช้ระบบLED
จะจอ LED นะ
ใช้จอ
อ๋อข้างหลังเนี่ยนะ
LED ครับ
จอข้างหลังที่แบบว่าเป็นจอแบบเคลื่อนไหวเหมือน
ฉากผ้าใบไม่เอา
ใช่
ฉากงี้
แล้ว
ไม่ใช้แล้ว
อื
เออเออไม่เอา
เป็น
ม
แล้วเออ
จอ LED เพื่อที่แบบเวลาเราอยากจะเปลี่ยนฉากหรืออยากจะได้ movement ที่มันแบบว่ามีเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย
เออ
อืม
จะได้เอามาใช้ในมันคนดูจะได้ตื่นตาเนี่ยเฮ้ย เพราะเรามีคอนเสิร์ตด้วย
อืม
อืม
มีลิเกด้วย
อืม
อ๋อ
คอนเสิร์ตเราก็จะเป็นต้องใช้อยู่แล้วเพราะออกมาร้องเพลงมีแดนเซอร์
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ พอเป็นช่วงลิเกก็จะเปลี่ยนฉากเป็นป่าเป็นเมืองเป็นอะไรเงี้ย
ท้องพะโลงบ้างนู่นนี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคณะลิเกคณะแรกเลยนะที่ใช้จอ
ฮะ
LED
ก็
เออ
คือเราใช้อย่างเงี้ยทุกสถานที่นะไม่ใช่ว่าไปงานนี้ถึงจะมีจอไม่ใช่
อ่ะ
อืม
อ๋อ
เราไปทุกที่
เขาเรียกว่ายกไปแบบเต็มแบบ full option
ระบบเสียงใช้
อืม
surround
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้โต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 
รอบทิศทางเลยเหรอโอ้
ใช่ครับใช้ surround
เออ
คือจะตบกันทีก็แบบซ้ายขวาเปาะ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 อย่างนี้เลยเออ
ด้วย <laughs> คือเขาจะแยกเสียงปี่พาทย์เสียงดนตรีอะไรเงี้ยซ้ายขวาอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
อ๋อเหรอโอ
อ่า
แล้วก็แบบ
้
มันจะมีตู้ล้อมรอบโรงลิเกเลย
โอ้โห
โอ้โหไม่ธรรมดานะคุณเออ
เออก็เลยอันนี้ต้องขอบอกอันนี้เลยกันตั้งชื่อเลย
ฮะ
วงเทวัน 3D
เอออันนี้เรื่องฉากนะ
<laughs> ครับ
แล้วเรื่องของเสื้อผงเสื้อผ้าที่เขาบอกแข่งกันสุดฤทธิ์นะลิเกเนี่ยของกุ้งเป็นยังไงวงเทวันอ่ะ
เออ เออ
ก็ตัดกันตลอดนะครับ
แต่กันตลอด
อืม
ตัดตลอดครับตัดมันมีชุดนี้มาอ้าวเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งมาอีกแล้วคือ
อืม
ชุดที่มีอยู่ก็ประมาณตก20-30 ชุดประมาณนั้นนะครับ
อ่าฮะ
อืม
แต่ก็เปลี่ยนเรื่อยๆนะเดี๋ยวแกะอันนี้เปลี่ยนเอาชุดใหม่มาตัด
อ่า
อืม
อยู่ทุกฤดูกาล
อืม
อ๋อนะฮะ
บอกว่าเขาลงกันแบบหลายหลักนะคุณ
หลายหลักเลยมีสปอนเซอร์แบบว่าแม่ยกใจดีอะไรอย่างนี้บ้างมะกับชุดต่างๆบางทีบอกอ๋อเดี๋ยวแม่ทำให้สักชุดหนึ่งอะไรอย่างนี้
ลงทุนสูงครับ อ๋อมันก็มีบ้างเล็กน้อยแต่หลักๆแล้วเนี่ยแม่ทวีปครับ
อืม
แม่ทวี
แม่ทวีปคุณแม่เองนี่เลย
<laughs> แม่
แม่เนี่ย
คุณแม่ทวีปนี่เลยสปอนเซอร์ใหญ่เลย
ใช่
เออ
นะฮะเออ
ใช่ครับ
เออ
นะครับ
แม่ทวีป
เขาบอกว่าชุดพระเอกกับนางเอกเนี่ยนะครับชุดพระเอกบางทีเนี่ยแพงกว่าชุดนางเอกอีก
แพงกว่าครับ
เพราะว่าอะไรครับ
จริงเหรอ
เพราะว่าชุดนางเอกมันจะเป็นกระโปรงใช่ไหมครับแต่
เออเหมือนเป็นสุ่ม
อืม
ใช่แต่ว่าไอตัวพวกเพชรพวกคริสตัลมันจะไม่ค่อยเยอะเท่ากับพระเอกพระเอกมันจะทั้งตัวเลย
อ่าฮะ
ทั้งตัวเลย
โอ้ยขาลงไปเลยใช่
ใช่ทั้ง
อ๋
ไหมทั้งตัวเลย
ตัวเลยทั้งหัวทั้งคือหนัก
อ
แล้วหนักด้วยใช่ไหม
ประมาณ เกือบ20 กิโลครับ
โอ้โ
โอ้โ
ทั้งตัว
ห
หเราต้องใส่อย่างนี้ทั้งคืนเลยเนาะกว่าจะเล่นเสร็จนะ20
ทั้งคืนครับ
โล
ใช่ครับ
เออนี่ถ้าใส่เนี่ยเตี้ยเลยอ่ะ
อืมน้องน้อยที่ตัวแค่นี้นะ เออคงจะแบบว่าสุดเลยอ่ะทีเดียว
ยิ่งเตี้ยลงไปกันใหญ่เลยทีเดียว แหมคุณเนี่ย
เออฮะ
เออ แล้ว
ตอนนี้มาอัปเดตเพลงกันนิดหนึ่งนะครับตอนนี้มีรักจงรอใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ
ครับ รักจงรอครับ
อัลบั้มต่อไปเนี่ยจะเป็นคือแพ็คคู่หรือว่าจะเป็นแบบว่างานเดี่ยวๆซึ่งเป็นอัลบั้มเต็มๆของกุ้ง
ตอนอย่างอัลบั้มชุดที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการทำงานร่วมกัน คือคู่กันระหว่างผมกับน้องวิก็คือต่างคนต่างมีเพลงของตัวเอง
ค่ะ อืม
ทั้ง5เพลงแล้วก็มาประจบกันโดยที่ไม่ได้ร้องคู่กันนะ
อ่า
ไม่ได้คู่นะ
ครับ
ครับผม
ก็คือมารวมไปเฉย
ใช่แล้วมาอัลบั้มนี้ตอนนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นซิงเกิลออกมาน้องวิออกมา1เพลงผมออกมา2เพลงแล้วอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่า
อืม
มันก็ อาจจะเป็นไปได้ที่จะเอามารวมกันอีก
อืม
มันเหมือนเป็นขายเป็นแพ็คคู่แล้วตอนนี้
เหมือนแบบคนติดแล้วด้วยนะ
อ๋อ
มันเป็นแพ็คคู่ครับอย่าง
อืม
เออ
แฟนลิเกเขาก็แบบเวลาเขาดูลิเกเขาก็ชอบทั้งพระเอกชอบทั้งนางเอก
ค่ะ อ่าฮะ
จะซื้ออัลบั้มก็ซื้ออัลบั้มคู่ไปเลยอะไรประมาณนี้
อ๋อเห็นมาก็เรียกว่ายังขายได้ตลอดเวลาทีเดียวต้องถามว่ากุ้งอยู่ในวงการมานานแล้วการดูแลตัวเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
ยังไงบ้างบอกเคล็ดลับให้เราได้ทราบหน่อย
จริงๆแล้วงานเราก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับกับการพักผ่อนเนี่ยคงจะน้อยแต่ว่าเราไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
อืม
นะครับออกกำลังกายเล่นกีฬาครับก็แค่นี้ครับง่ายๆซึ่ง
อืม
แต่ต้องพยายามควบคุมน้ำหนักควบคุมตัวเองว่าบางทีแบบเอ้ยอันนี้เราจะอ้วนเกินไปแล้วนะอะไรเงี้ยเดี๋ยว
อืม
อ๋อ
พอใส่ชุดลิเกมันจะอึดอัดมาก
เออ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 
ก็แน่นแล้วใช่ไหม
มันแน่นแล้ว
เออ
เออ
เวลา ช่วงที่พักช่วงพักลิเกมันจะมีช่วงหน้าฝนบ้างอะไรบ้างเงี้ย
ค่ะ
พอช่วงมีงานทีมาปุ๊บ บอกกับแม่แล้วแบบใครเย็บชุดเข้าเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้
<laughs> โทษนะ โทษเขานะ
เออโทษเขาอืมอ้วนขึ้น
<laughs> จริงๆไม่ใช่เราอ้วนขึ้นไง
เออ
แล้วมันด้วยชุดลิเกเนี่ยมันเลยทำให้เราต้องแบบคอยดูแลตัวเองให้ใส่ให้ได้ใช่
เฟิร์มอยู่ตลอด
อืม
อืม
เดี๋ยวข้างหน้าอาทิตย์หน้าพี่ท็อปจะตัดเสื้อลูกทุ่งไซส์ SS ให้ เอาให้พิธีกรหญิงใส่
ฮะ S ย่อมาจากซูเปอร์หรือเปล่าคะ
ต้องใส่
SS เออนะเอาให้ตัวเล็กกว่านี้
ต้องใส่ทุกวันต้องใส่ทุกวันไง
ใส่ทุกวันด้วยเออ
ใช่
ใจร้ายอ่ะเออแต่ว่าไม่เคยเห็นกุ้งอ้วนเลยนะก็จะเห็นแบบทรงนี้ตลอด
ทรงนี้ตลอดเลยอ่ะ
เออนะคะ
วันนี้มาอัปเดตให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันนะครับกับกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆที่มาร่วมรายการกับเราแล้วเราก็คงจะต้องรอมิวสิกวิดีโอเพลงนี้
ค่ะ
ครับผม
อีกไม่นานเกินรอสำหรับรักจงรอนะครับก็ติดตามฟังกันได้ในรายการวิทยุกันก่อนในช่วงนี้นะครับวันนี้ขอบคุณน้องกุ้งมากๆคร
ครับ ครับ
ขอบคุ
ับ
ผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ณค่ะ